เฝ้าส่งลายพายรักฝากให้เธอ กดจากเบอร์เงาเงาผู้สาวบ่อ่าน พิมพ์ข้อความบอกเหตุผลบนทางผ่าน กับเหตุการณ์สะดุดช้ำคำว่าเรา เริ่มจากเขาผู้นั้นผ่านเข้ามา อ่านแววตาหวานหวานเหมือนมนเป่า ลุ่นให้เธอบ่เล่นด้วยกะสวยคือเก่า เธอให้เขาเพิ่มเป็นเพื่อนเหมือนเป็นใจ เขาขอลายอายก็เลยขอลา รู้ดีว่าวันหน้าต้องเจออะไร อายกับเขาเทียบฟอร์มบ่ยอมก็พาย มวยแพ้ทางห่างชั้นสู้กันบ่ได้ ถามเธอเลือกใครก็ออกอาการ ลังเล บ่อยากโอเคเครียดเดแต่ทำไง กดส่งไลน์ซ้ำๆส่งหักพัง เพ ขอแค่เลิกใจเลิกคบแบบจบเท่ๆใจดำแท้เด ลายไปเก้อ เพราะเธอ บ่อ่าน